มื้อนี้ยายหนิงพาพี่น้องมาขึ้นภูจ้า ภูนาเจ้าของนี่ล่ะค่ะ มาหักหน่อไม้เผาค่ะพี่น้อง ฮอดเวลาแล้วค่ะ ยาวหลายกอแล้ว เสียดายค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่หน่อไม้ฮวกค่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง แต่ละหน่อขึ้นยาวแล้วค่ะนี่ ยาวไปพุ้นมีแต่หน่อไม้ค่ะ พุ้นโค้งไปทางพุ้นค่ะพี่น้อง ก็หลายกอแล้วก็หน่อก็ขึ้นสู่กอ กอละสามละสี่แล้วค่ะ เสียดายค่ะพี่น้อง ก็สิย้านมันยาวเกินไปกว่านี้ เฮาก็สิมาเผาค่ะพี่น้อง สิเผาคาโคกเลยค่ะ บ่ขนลงไปค่ะ สิเอาแต่หน่ออ่อนๆมันลงไปจ้าพี่น้อง กอนี่แห้งพอดีค่ะพี่น้อง นี่ นี่หน่อจ้ะ เดี๋ยวสิไปก่อไฟก่อนค่ะ ดังไฟไว้ซะก่อน ค่อยสิมารอหาหักหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือคนดังของเฮาพี่น้อง
คนดัง
คนดัง
ดังไฟ
คนดังไฟ ดังให้มันติดเด้อ ก่อนสิเอาหน่อไม้พี่น้อง อย่าแม่นใส่ตาคน แตนห้างบากไง ผู้ใดแม่มันยังบินวนอยู่ เอาข้าจะกินแตนมาที่นี่ <laughs> มาเอาหน่อไม้ เอาตำๆเนี่ย เอาคือเอาสูงแท้ เฮ็ดต่ำๆเนี่ย ขนาดนอนข้างใน มาตอดละละแตนมันเมาละ หักต่ำๆ ได้บ่ ไปเอามีด ไปเอามีดมานั่นเอาเป็นหยัง หักสูงสิได้กินหยังเนาะ มีแต่หน่องามๆพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อไม้ฮวกเด้อพี่น้อง ภาษาไทย หน่อรวก หน่อไม้รวกว่าซั่น เขาเจ้าว่าความแซ่บมันสิแตกต่างกันอยู่จ้า นี่
เอาบ่นี่
กำลังเกิดพี่น้อง กำลังนี่ ว่าซุมสิเผาไปเรื่อยๆ ค่ะ ยาวบัดใดค่อยสิมาเผาบัดนั้น มันได้บ้องมันอยู่ แต่หน่อยยาวๆ พี่น้อง
มันไกลแล้ว อยู่บ่ได้นอนนี่นำ
ได้ปอกแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิปอกลงไปเลยเด้อค่ะ ฮ้อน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  จ้า ปอกลงไปจังซี่เลยค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็เผาไปเรื่อยๆ ค่ะ บัดทีนี้ก็เอาไปเคี่ยน ไปเคี่ยนไว้แล้วก็ คันเฮาบ่ซุบเลย เฮาก็ใส่ถุงไว้ค่ะพี่น้อง เป็นการถนอมหน่อไม้ไว้ถ้ากินโดนค่ะพี่น้อง ได้กินเป็นปีจ้า นี่อ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่อ่อนแฮง โอ้ย ปอกไปแบบนี้เลยค่ะนี่ ปอกไปแบบนี้เลย งามคักค่ะ นี่เนาะ เนาะ แต่ว่าเผาไหม้โพดพี่น้อง เอาไปล้างเอาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายหนิงไปก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ทั้งสิเผาค่ะ ฝนก็ใกล้สิมาแล้ว สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ